เราก็มาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราสองคนกำลังจะเดินเข้าป่าไปป่าต้นไม้ใหญ่นะคะ ไปค่ะทุกคนไปต่อเดี๋ยวเพื่อนๆอยู่เป็นกำลังใจให้ป้าอ้นต่อไปนะคะ ว่าเราสองคนจะหาเห็ดได้หมานๆอีกหรือเปล่าค่ะ ไปค่ะ เดินไปยังไม่เท่าไหร่เลยค่ะทุกคน เจอดงเห็ดดำอีกแล้วค่ะ ป๊อด กลุ่มนี้มีแต่ขาอวบๆด้วยนะ แต่ว่า เขาอยู่ข้างในน่ะ ถ้าจะเดินไปข้างในก็ต้องเหยียบ โอ้ยเนาะ เอารอบนอกนี้แล้วกันค่ะ อยากได้ขายาวๆแบบนี้ <laughs> ลุงหาวแล้ว ค่ะ สวยมาก เจอเห็ดสวยๆ ลืมสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นกับลุงฝรั่งนะคะพายังอยู่ที่ป่าตามล่าหาเห็ด เห็ดดำนะคะ เห็ดดำขาเหลืองค่ะ ก็วันนี้จะเก็บให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เก็บได้นะคะ เราก็มาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราสองคนกำลังจะเดินเข้าป่าไปป่าต้นไม้ใหญ่นะคะ เพราะว่าอยากได้ขา อวบๆ เพราะว่า ป่าสนขาจะเล็กกว่านะคะ ไปยังไม่ทันถึงเท่าไหร่เลยค่ะ ก็มาเจอดงเห็ดดงใหม่ค่ะ ลุงเลยบอกว่าแวะเก็บก่อนเพราะว่าขายาวกว่ารอบที่แล้วนะคะ ค่ะ เก็บก็เก็บ เห็ดสวยไม่เท่าไหร่ แดดกำลังส่องสีสวยเนี่ยค่ะ แกบอกให้หยุด ทำคลิป เพราะว่าถ้าเข้าป่าข้างในมืด สีจะกลมกลืนมองไม่เห็นเห็ด ก็ขอบคุณคุณลุงที่แนะนำนะคะ เห็นขาเล็กๆอย่างนี้จริงๆแล้วพอเก็บไปกว่าจะเดินไปถึงบ้านเขาก็จะอวบใหญ่กว่าเดิมนะ เขาบวมค่ะ โอ้ยทำไมตรงนี้ดึงยากจังอะหลุด ดูค่ะ สีสวยยามแดดยามเย็นส่องลงมานะคะ โฟกัสดอกใหญ่ ขาใหญ่ เอ๊ะ มีอันขาใหญ่อวบๆเหมือนตอนกลุ่มตอนแรกๆที่ป้าอ้นเก็บไหมเนาะเดี๋ยวมองหาดูดีๆก่อน แต่ว่าตรงนี้ก็สวยนะ ออกมาเก็บรอบนอก ว่าข้างใน เดินเหยียบไปหลายดอกมาก อุ้ยตรงนี้สวยค่ะ เอื้อมก่อน นี่ นี่อยากได้แบบนี้ อันนี้ยาวด้วยไหมอะ ยาวค่ะ มองหาเสียงคน มีรอยคนเก็บแล้วนะตรงนี้ ไม่เป็นไรค่ะ ยังเหลือดอกใหญ่ และแล้วเราก็มาถึงที่ที่เก็บเห็ดเมื่อวันก่อนนะคะ โอ้ยเนาะอย่ามั่นหน้ามั่นโหนกว่าเก็บเห็ดไว้แล้วเขาจะรอเรานะคะ ไม่ค่ะ โอ้ยเนาะไม่ใช่แค่เราที่รู้ที่อย่างเดียวนะคะ ดูสิคะเขาเหลือไว้ให้แค่นี้เองค่ะ นอกนั้นคนอื่นเขาตัดไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่เหลือโชคดีที่ป้าอ้นตัดได้ไปเยอะมากค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เสียใจเราแบ่งๆกันไปนะคะ